อวัยวะอะไรที่ปัจจุบันเนี้ยาสามารถเปลี่ยนได้ดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมแต่เรื่องเนี้ยมันเข้าหาตัวเราเสมอนะคนที่รอการบริจาคนะครับนี่คือตับนะครับหนึ่งหมื่นสี่พันกว่าคนและคนที่รอการบริจาคหัวใจเนี่ยแปดร้อยกว่าคนตาเราไม่ดีถึงมันมีคนเอามาให้เราจะดีขนาดไหนการบริจาคมีอยู่สามอย่างหนึ่งรู้ไหมว่าปอดคุณน่ะสามารถเปลี่ยนได้ไตคุณก็สามารถเปลี่ยนได้ถ้าคุณเป็นโรคเคยรู้ไหมสมมติคุณเป็นน่ะโรคปอดเราเป็นไตแล้วเราอยากเปลี่ยนน่ะหาที่เปลี่ยนได้ไหมแล้วถ้าเปลี่ยนฟรีจนเ่ยยาลงะจามดีข้างบนก่อนนะมาก่อนตาด อ2อปอด3ไต4ี่ตับาตับอ่อนพกน้ำไส้เล็กที่เปลี่ยนได้แล้วจะเปลี่ยนได้เมื่อไหร่ในประเทศญีุ่่นเป็นยังไงในต่างประเทศเป็นยังไงมาเล่ากันมาดูภาพน<ป>ี้เห็นภาพคนนี้ไหมผู้ชายคนนี้อายุ28โชคดีได้รับการเปลี่ยนหัวใจเป็นโรคหัวใจมาตั้งแต่ตอนอายุ3ขวบตอนแรกบอกว่าผมรอการเปลี่ยนอ่ะ4ปี ในใจอยากมีชีวิตอยู่ต่อแต่ครึ่งหนึ่งคือหมดหวังแล้วว่าจะเปลี่ยนได้หรือเปล่าพอลองมานานเขาบอกว่าหนี่มีภาพนี้เลยนี่คือภาพที่เขาให้ผมมาเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยตอนนอนอ่ะไม่กล้านอนหลับเพราะอะไรรับก่อนเปลี่ยนเพราะถ้าหลับไปแล้วกลัวไม่ตื่น เสียใจเฮ้ยฉันอยากมีชีวิตต่อแต่ฉันก็จะอยู่ต่อไหมคือครึ่งหนึ่งมีความหวังอีกครึ่งหมดหวังแล้วถ้าเป็นคุณถ้าเป็นญาติของเราเราต้องการเป็นไงเราต้องรอหมดหวังไหมล่ะตอนนี้ยังไม่ได้หัวใจเนยนะเขาต้องใช้เครื่องช่วยปัม๊มหัวใจอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นมันหยุดเมื่อไหร่หัวใจหยุดเมื่อไหร่ไม่นูก็คือโอ้เสียใจต้องระวังให้ดีตลอดเลยดังนั้นตอนอายุ23เขามีโอกาสได้เปลี่ยนหัวใจก็เลยทําให้มีชีวิตยืนยาวขึ้นมาได้นี่คือภาพตอนที่เขาเดินขึ้นบันไดเขาบอกเขาเดินขึ้นได้มากขึ้นกว่าเดิมรู้เลยว่าหัวใจเนี่ยมันมีพลังในการเต้นมากขึ้นมาดูการบริจาคกันดีกว่าดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมแต่เรื่องนี้มันเข้าหาตัวเราเสมอนะเพราะอะไรตาเราไม่ไดี ถึงมันมีคนเอาให้เราะจะดีขนาดไหนบ่อนเราไม่ดีเเปลี่ยนได้หรือตายเราไม่ดีเราเปลี่ยนได้ะจะดีขนาดไหนแล้วด้รับการบริจาคะจะดีขนาดไหนปัจจุบันนี้จะบอกให้ว่านี่ครับนี่ก็คือท่านไอคิวฮิโรคาสึมิผู้ช่วยชาเนียวเ,เรื่องการเปลี่ยนอวัยวะแห่งประเทศญี่ปุ่นมาเล่าว่าดีครับปัจจุบันนี้มีบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยมีการบริจาคอาวัยวะถึง14,00 0คนเลยเมื่อเทียบกับประเทศญี่ปุ่นปีหนึ่งมีการบริจาคเท่าไหร่ดูเหมือนเยอะแต่น้อยมากญี่ปุ่นบริจา,าคเท่าไหร่ั้าน น้อยมากแต่รัฐบาลญี่ปุ่นกอนนี้กำลังจะเริ่มรณรงค์ให้มีการบริจาคแล้วดูนี่เห็นไหมครับว่าเมื่อสักครู่นี้ญี่ปุ่นเนี่ยมีการบริจาคอาไว,ว้ร์ร้อยคนเท่านั้นทำไมมีคนบริจาคน้อยขนาดนั้นใจแค่ขนาดนั้นเลยคำตอบคือไม่ใช่ในนี้มีการเขียนว่าคนอยากบริจาคเนี่ยนะ40%แต่ไม่รู้วิธีการบริจาค ไม่อยากบริจาค24%อยากบริจาค39% 40%ก็เยอะเหลือหลายแล้วนะมันดูต่อคนที่รอการบริจาคกี่คนนี่คนที่รอการบริจาคนะครับนี่คือตับนะครับ14,000กว่าคนและคนที่รอการบริจาคหัวใจเนี่ย800กว่าคนและคนที่รอบริจาคปอดเนี่ย500กว่าคนรวมทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย16,000คนถ้ามีการบริจาค40ล้านนี่เหลือเลยและทำไมถึงมีการบริจาคน้อยทั้งที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่การรักษาเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นที่หนึ่งของโลกเลยใส่ใจแต่ทำไมมีคนบริจาคน้อยล่ะ ดูกันนี่ครับนี่คือหลังบาะชาชนหลังปาะชาชนของประเทศฝรั่งเศสสเปนอังกฤษเนี่ยมีเขียนไว้ว่าเออเจง๋งมากในวิธีการก็คือการถ้าเราไม่ประสงค์ที่จะบริจาคอวัยวะให้เขียนถูกแต่คนส่วนใหญ่ขี้เกียจที่จะเขียนถูกก็แสดงว่าไม่ติกกแสดงว่าคุณเสียชีวิตก็มีการบริจาคโดยปริยาย ดีไหมของญี่ปุ่นมีการเขียนแบบไหนก็คือถ้าอยากจะบริจาคให้เขียนเงี้ยเขาขี้เขียจติ๊กไงเราอยากบริจาคแต่เราต้องมาตั้งเขียนนั่ยังไงดีลุฉลงฉลนั่นนี่คือปัญหาการเขียนหลังบัตรประชาชนเริ่มโดนเอาใหม่ก็คือนะถ้าประเทศไทยมีการทําแบบนี้ได้ก็จะถึงเลยเป็นไอเดียในการแชร์กันมานะอาจารย์คะแล้วถ้าทําแบบนี้อ่ะพวกญาติพี่น้องดี่าก ดีมากในคําถามที่ว่าญาติพี่น้องยอมไม่ยอมนั้นนี้ก็มีเขียนมีอธิบายอีกว่าเข้าใจถึงญาติพี่น้องที่ไม่ยอมคือการเสียชีวิต่มันจะมีอยู่3อย่างก็มิจากมีอยู่3อย่าง,ง1การริจากจากการที่มีชีวิตเป็นเป็นอยู่ตัวเองสามารถไปจากให้พี่น้องพ่อแม่ได้อย่างเงี้ยไปจากเป็นๆแต่นี่เป็นการเสี่ยงเอาคนที่เสียชีวิตหรือสมองตายเนี่ยมาบนจากดีกว่าไหม อันที่ 2. คือคนที่สมองตายแล้วคนที่สมองตายแล้วคือคนแบบไหนครับก็คือคนที่จะมีชีวิตอยู่แต่สมองตายแล้วก็คือเลือดยังเดินอยู่แต่ตรงนี้ก็คือทางคุณพ่อคุณแม่ต้องเซ็นสัญญาให้กับคนอื่นหรือไม่ใค่ไปไม่ได้ก็คือตอนที่เรามีชีวิตอยู่ในตอนนี้ในบัตรประชาชนถ้าเราไม่ติ๊กก็คือเป็นการบริจาคโดยปริยายแต่ในกฎหมายของประเทศญี่ปุ่นและในศีรธรรมของญี่ปุ่นกับไทยน่าจะคล้ายกันก็คือในเมื่อสมองมันตายแล้วแต่ร่างกายยังเป็นอยู่ก็ถือว่าร่างกายยังเป็นอยู่เพราะนั้นครอบครัวยังไม่กล้าเซ็น ช่วยกันนั่งหันอย่างเงี้ยใครยังจบริจาคให้นั่งเศร้าอยู่เลยจะบริจาคนั่นหรเส้นบริจาคนั่นก็ไม่อยากาบริจาคให้ถ้าเป็นไม่ได้คือมีการเขียนบริจาคให้ต้นเลยจะดีกว่า,ก,วาการบริจาคที่2คือสมองตายแล้วแต่ร่างกายยังมีชีวิตอยู่จะมีการเลือ่อนไหลเวียนอ,อยู่พวกอวัยวะน,นั้นมันยังสดอยู่ก็เลยบริจาคได้ง่ายกว่าแต่ถ้าเป็นหลังเสียชีวิตเนี่ยบริจที่สามเนี่ยหลังเสียชีวิตเนี่ยนะจะมีการบริจาคต้องด่วนกันทันหันมากไม่งั้นพอเสียชีวิตปุ๊บเลือดจะไม่เดินพอเลือดจะไม่เดดินนนอววววััยะะพก้้้้จใชไไม่แล จะใช้ได้แป๊บเดียวก็ใช้ได้บางส่วนเท่านั้นก็เลยมาลงใลงให้กับเพื่อนๆว่าเราอาจจะช่วยเรื่องการบริจาคอวัยวะอะไรไม่ได้ก็จริงแต่การแชร์เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนคนที่เกี่ยวข้องก็จะมีการลงมือมากขึ้นจากการบริจาคร้อนคนการเป็นพันคนเป็นหมื่นคนต่อไปคนที่อยากได้อวัยวะต่างๆก็จะได้อวัยวะที่พร้อมแล้วก็ทําให้เราเนี่ยต่อายุกันมีข้อนึงคําถามนี่เหมือนเราไกลตัวเราลองคิดดูนะว่าถ้าญาติพี่น้องเราหรือเราเนี่ยต้องการอวัยวะกระทันหันแล้วเราไม่มีเรื่องรออีกสี่ปีรออีกห้าป และหนึ่งนั้นคือญาติพี่น้องเราต้องการอีกหลายคนส่วนใหญ่หมดหวังและคนส่วนใหญ่คนที่ได้ก็คือน้อยคนมากในหนึ่งในร้อยแต่ที่เหลืออีกเป็นหมื่นๆคนต้องหมดหวังผิดหวังเราแค่ได้จากสิ่งที่เสียชีวิตแล้วมาต่อชีวิตเนี่ยแล้วคนที่ยินดีที่จะบริจาคเนี่ยแล้วมันต่อกันได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆขนาดไหนก็เลยเอาข้อมูลเนี่ยของประเทศญี่ปุ่นที่มีการรณรงค์ที่กำลังจะบริจาคเนี่ยให้มันมากขึ้น ถ้าดูวิธีการ,ราลงได้ดีแบบอเมริกาแบบฝรั่งเศสแบบอังกฤษ,แบบอกฤษเอามาใช้ได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศเรามากแล้วก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝาก comment, แชร์ด้วยครับหนึ่งแชร์ก็เท่ากับว่าเป็นการช่วยเหลือหนึ่งครั้งนะรเราไม่มีตังค์ไม่มีเงินแต่เราแชร์ได้เราช่วยกันครับทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่ถ้าเราต้องการผลลัพธ์ใหม่ต้องทำสิ่งใหม่ครับ